เล็ก 5 ประตูนะคะ เครื่อง 1.2 มาแล้วนะคะ ยาริสคันนี้ปี 20.21 นะจ๊ะ Entry ด้วยลูกค้ามาดูรถเลย ดูตั้งแต่หน้าห้องเครื่องเลยนะคะ นี่เครื่องนิ่งๆนะ แล้วก็มาดูที่คันหน้านะคะ คันหน้าเดิมๆ แบตเตอรี่เนี่ยถ้าเก่าเราเปลี่ยนให้เนาะ เครื่อง 1.2 นะคะ แต่โตโยต้าเขายังนิ่งอยู่เลย สตาร์ทรถให้ดูแล้ว ตาไฟใสๆนะคะ แล้วก็สเกิร์ตรอบคัน ล้อแม็กนี่โดนใจมากนะคะ แต่งซิ่งมาแล้ว ด้านในไมล์น้อยมาก ไมล์ 30,000 คันนี้นะคะ เปิดราคาขายอยู่ที่ 429,000 บาท ออกรถฟรีดาวน์ส่วนลด 20,000 ผ่อนตลอดสัญญาที่ 6,500 บาทนะคะ ห้องผู้โดยสารกว้างๆเลยเนาะ คอนโซลนะคะเป็นสีดำซึ่งดูแลรักษาง่ายทำความสะอาดง่ายนะคะ ตัวเดิมท้ายเดิม เบาะพับได้นะคะ ใส่ของได้เยอะ ท่านไหนนะคะที่สนใจเก๋ง5ประตูนะคะ มองหาอยู่อยากผ่อนไม่แพงจัดคันนี้ไปเลยได้รถปีใหม่ด้วยนะคะ ใครที่สนใจเบอร์โทรลิงก์ไลน์ปักหมุดไว้ให้แล้ว ต่างจังหวัดทำสัญญาถึงที่ส่งรถให้ถึงบ้านจ้า